สวัสดีครับ สว่าน iMac นะครับ ลูกค้าลื้อมานะครับ ลูกค้าบอกมันไม่หมุนนะครับ ก็ลื้อมาสภาพนี้เลย ช็อกเหมือนกัน ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวประกอบให้ อันนี้คือสภาพทั้งหมดนะครับ ที่ได้เครื่องมาผมทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ทุกชิ้น เดี๋ยวเราลื้อข้างในมาทำความสะอาดอีกชิ้นนะครับ ก็นี่ครับ ลื้อมาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวในนี้ผมจะทำความสะอาดให้ด้วย ก็เนี่ยครับ ได้เท่านี้นะครับทำความสะอาดได้เท่านี้ ใหม่กว่านี้ก็ ซื้อใหม่ครับ นี่เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างรอประกอบนะครับ เดี๋ยวเราประกอบทีละชุดกันเลยจระบีที่ใช้จะเป็นจระบีตัวนี้นะครับ นี่ประกอบชุดแรกชุดล่างเสร็จแล้วนะครับ เครื่องนี้ผมคิดลูกค้ากี่บาทไม่รู้ผมจำไม่ได้ อันนี้ก็ประกอบอีกชุดนะครับ ลูกค้าบอกว่าเครื่องเนี้ยตั้งตากน้ำไว้แล้วก็หัวมันตาย ก็เลยรื้อลองซ่อมดูซ่อมไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จบแล้วนะครับ เป็นสองอาการนะครับ เครื่องนี้ หัวจับดอกเสียแล้วก็เกียร์ติดนะครับ ก็ซ่อมเรียบร้อยครับ อันนี้คือหัวจับดอกอันใหม่นะครับ ขวามือคือของใหม่ ซ้ายมือคือของเก่าที่ลูกค้าพังมานะครับ เดี๋ยวเราประกอบกันเลยครับ เป็นเกลียวปกตินะครับ แต่น็อตข้างในเป็นเกลียวซ้ายนะครับ หลังจากประกอบเครื่องเรียบร้อยนะครับ ก็ test ใช้งานดูหัวจับได้ปกตินะครับ โหมดไขนะครับ torque 21นะครับ ก็ทำงานนะครับ torque แก๊กๆต่อมาปรับ torque ไปกลางๆ ก็ torque 9ก็ทำงานเหมือนกันนะครับ ต่อมาปรับ torque ไป torque แรกเลยก็ทำงานนะครับ <coughs> หัวเข้าออกได้นะครับ ต่อมาเจาะนะครับ เจาะไม่ torque ถูกต้องแล้วนะครับ เกียร์1เกียร์2ใช้งานปกตินะครับ เกียร์อาจจะมีดังหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าเกียร์มันติดมาแล้วก็มันก็มีรอยนิดหน่อย แต่ใช้งานได้ครับ เจาะกระแทกก็ใช้งานได้นะครับ เครื่องนี้จบงานนะครับ ประกอบให้ครบสมบูรณ์เรียบร้อย ส่งกลับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องนี้ก็รื้อมาผมบวกเพิ่มนะครับ อันนี้คือสภาพตอนมานะครับ อันนี้คือรีวิวนะครับ ก็มีคุณภาพเท่ากับมีงานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ